โอเคนะครับผม วันนี้ก็อยู่ในซ่อง เซ มิลา ตุ้ม <laughs> วันนี้นะครับเราก็มาดูแบบลูกเป็ดเกิดใหม่อะไรเงี้ย เออ ดู ดูว่า ประมาณ เอ่อ ลูกเป็ดก็ประมาณสักสามสิบตัวนะ เอ้ย ไม่ใช่ดิประมาณ ร้อยยี่สิบกว่าตัว เออ ดู เยอะไหมโคตรเยอะอะแบบแม่เดียวอะไรเงี้ย ดูแบบน่ารักอะไรเงี้ย อีดอีดอีด เอ้ย ไอปี๊ดไปแกล้งมันทำไมดู โอ้โห ดูแบบ ล้อมหน้าล้อมหลังเลยนะ เออ ดู ดูพี่ตูมแบบ เอาอีกแล้วพี่ตูมแบบ เป็นห่วงอะไรเงี้ย ดู แบบเป็นห่วงก็ไม่รู้ <laughs> อะไรต่อจำไม่ได้แล้วเพลงวันแม่ เออด้วยดูพี่ตูมแบบ น่ารักจัดนะครับผมนี่ดูอืมลูกเป็ดนะ เออ ดูแบบแม่มันนะ แบบห่วงลูกอะไรเงี้ย เป็นแบบสัญชาตญาณอะเออ ไอปีโป้ ดูแบบ ดูแบบไอไอตัวนู้นไปแกล้งนะไอปีโป้อะ ดูแบบอืมน่ารักจัดโตม อุ้ยดูแบบมีเสียงร้องแบบกีบกีบกีบด้วย นะครับผม นี่อะไรเนี่ย อ๋อแล้วไปจิกลูกเป็ดทำไมนะไอ้ปีโป้อะน่าโดนกระทืบนะ นี่นะก็คืออาหารแบบให้ลูกเป็ดนะเออก็คือแบบถาดนะ กับไอ้นี่นะเขาเรียกอะไรแบบ บ่อน้ำแบบฟาร์มอ่ะเออ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อันละหกสิบบาทนะเอออันเนี้ย
มันยอดมาก
ผมจำได้เลยตอนนั้นเออ ดูดูอ๋อแบบแม่เป็ดมันไล่จิกไอ้ตัวนี้ไงแบบไม่ใช่ลูกของมันอะไรเงี้ย ดูดูดู ก็คือไอ้ตัวโตอ่ะก็คือเป็นชุดที่ถ่ายคลิปลงไปก่อนหน้านั้นเลยนะเออ ที่แบบคลิปชื่อว่าพี่ตูมมีลูกมั้งไอ้ตัวโตน่ะเออแบบ ก็คือลูกก็คือแบบชุดเนี้ยก็เหลืออยู่ประมาณสองตัวนะก็คือแบบแม่มัน ตายไปแล้วก็ลูกมันอีกเจ็ดกว่าเจ็ดตัวเออแบบตายทีเดียวเจ็ดตัววันเดียวแบบไม่รู้อะไรมากินนะหรือว่าเป็นอะไรไม่รู้ แบบอยู่ดีๆก็ แบบชักเข้าไปเลยนะเออแบบทั้งแม่ทั้งลูกแล้วแบบบางตัวก็มีรอยขีดที่หน้านะไม่รู้แบบเป็นสัตว์อะไรหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะเออใครพอรู้บ้างเกี่ยวกับ ไอไอแบบเนี้ยการตายแบบเนี้ยเออแบบ เออ ดูแบบอืมแบบ อีดอีด อีบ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 
โอ้พระเจ้าจอร์จ
กิ๊บกิ๊บกิ๊บดูโหแบบน่ารัก
มันยอดมาก
อืมดู ดูน่ารักนะนี่แบบอาจจะเป็นแบบพี่เลี้ยงนะเออมาช่วยดูแลอะไรเงี้ยดูแบบโอ้โหดูอืมดู ดูอืมดูแล้วพวกนี้แบบอิจฉาเปล่านะพวกไอ้ตูมเนี่ยดูไอ้ปีโป้แบบมันมาอยู่อะไรกันตรงเนี้ยดู ปีโป้ตูม ตูม ดูแบบเป็นแบบพวกนักซุ่มหรือเปล่านะเออดู ไอ้นี่นะโอ้ดู ถ่ายแบบ เอช ดี กันดู เดี๋ยวไม่เป็นไรจิกกล้องผมนะดูไอ้ตัวนี้นะ กิ๊บกิ๊บกิ๊บ ดูแบบน่ารักจัด ดูแบบสีเหลืองทองอร่ามอย่างกับแบรนด์ลังนกอะไรเงี้ยเออ แบบ วันนี้ก็แบบไอ้นี่นะแบบลมแรงๆอะไรเงี้ยแบบนั่งใต้ต้นทุเรียนอ่ะเออดูแบบมันจะหล่นใส่หัวผมหรือเปล่านะ <laughs> เวอร์ไปนะเออทุเรียนอยู่ไกลแบบ เป็นลูกทุเรียนอะไรเงี้ยเออก็แบบต้นเนี้ยก็ทำคลิปไปแล้วนะเออ ก็แบบโชคดีนะที่มันมีแบบเออ มีอะไรอ่ะเขาเรียก แบบ พอมีกินกับเขาบ้างนะเออ นะครับผม ดู นี่นะ แล้วแม่ตัวนี้เนี่ยก็จะฟักอยู่ที่ใต้ตู้เย็นอันนั้นนะที่เป็น ตู้เห็นไหมตู้เย็นอันแรกอ่ะที่เป็นสีเอ่อ น้ำเงินอ่ะเออนั่นแหละน้ำเงินอ่อนนะมันอยู่ใต้ตู้นั้นเออมันฟักอยู่ใต้ตู้นั้นนะดู ดูมาแล้วอีกตัวอันนี้คือเป็นพี่เลี้ยงเหมือนกันนะมาแล้วปี๊บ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  ปี๊บปี๊บปี๊บ โอ้ยดูแบบมันไปแกล้งน้องอะไรเงี้ยไอตัวนั้นน่ะไอตัวยักษ์อ่ะ ดูโอ้โหดู เฮ้ย ไอปีโป้ ไอปีโป้ ดูครับดูนะแบบดื้อดูแบบไปไล่นะดู มันแกล้งหรือเปล่านะผมว่าไม่น่าแกล้งนะปีโป้ อะไรเนี่ยมันแบบมาถ่ายคลิปนะแต่แบบมาแกล้งอะไรอ่ะเออดูดูแบบหืม เออ ปีโป้ ดูแบบกินน้ำอะไรเงี้ยแล้วแบบอีกสี่ตัวนะ ดูดู หืม แบบดูครับ นี่นะเออ ไอปีโป้ อะไรเนี่ยแบบอาหาร โอ้โห พี่ตูมแบบไม่แกล้งนะแต่มีปีโป้ตัวเดียวที่แบบพี่ตัวไล่อะไรเนี่ยพี่ตูมแบบก็เคยอยู่กับเป็ดไงแบบตอนเด็กเออมันก็เลยแบบไม่นี่นะแต่ตัวเนี้ย มันชอบแบบ แกล้งอะไรอ่ะเออดูดูพี่ตูมนะเห็นไหม เห็นไหมพี่ตูมแบบจะไม่มีอาการนะแบบนั้นอ่ะเออ ดูแบบ เออวิ่งหนีผมแล้วนะ ไอ้ตัวแบบ ถ้าไม่เชื่อทดสอบนะเดี๋ยวผมจะลองจับดูดูว่าพี่ตูมจะมีปฏิกิริยานะปี๊บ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  ปี๊บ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  ดูนะดูนะ กิ๊บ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  โอ้ยฝูงห่านอาละวาด โอ้ย พี่โตมดู นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะแบบเริ่มวุ่นวายแล้วนะปีโป้อะจะไปไล่นะเออ ใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะผมเออเดี๋ยวผมขออนุญาตพาปีโป้ออกมาจากนี้ก่อนนะเดี๋ยวมันแบบไปแกล้งลูกเป็ดอีกนะครับผมมานี่เลยปีโป้ มาปะป้อ ปะป้อ ดูนะไอ้ปีโป้เนี่ย ดูดูมันยังดุเลยนะครับผม ปะป้อ นี่นะ ดู ดุทำไมเมื่อกี้ดู
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นะครับผมจุ๊บมั่วบ๊ายบาย